และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เมื่อรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาสำเร็จไอ้รัฐธรรมนูญชุดนั้นเนี่ยมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ลองนึกถึงรัฐธรรมนูญในสหรัฐอเมริกามันผ่านการต่อสู้จนเห็นว่าสิ่งนี้มันจะต้องปกป้องนะ
อืม ที่นี่
เขาต้องคิดเรื่องการเลือกตั้งแล้วพรรคประชาชนเนี่ยมาพร้อมกระแสจะจะบอกว่ากระแสนิยมไม่ได้ดีขึ้นไม่มีอะไรไปแก้ฝ่ายค้านใช่แต่ว่าฝ่ายรัฐบาลน่ะมันไม่มีกระแสเลย เพื่อไทยพยายามที่จะดึงเอากระทรวงมหาดไทยเนี่ยกลับมาอยู่ที่พรรคอันนี้มันสะท้อนว่ามันเป็นการมองไปถึงการเลือกตั้งเพื่อไทยนี่ยุบสภาตอนนี้ไม่ได้เลยยุบสภาท่ามกลางต้องแข่งขันกับพรรคประชาชนแล้วก็แข่งกับภูมิใจไทยตอนนี้เพื่อไทยแข่งไม่ได้เขาต้องจัดการกับพรรคภูมิใจไทยก่อนดังนั้นเนี่ยเขาอยู่ต่อแน่นอน
บก. คิดว่า รัฐบาลใหม่ คนรุ่นใหม่เนี่ย ที่จะสามารถจะมาทำให้ประเทศไทยกลับมายิ่งใหญ่เลยนะ ผมไม่ได้คิดว่ากลับมาแบบ เฮ้ย รอดพ้นวิกฤตอะไรไม่ใช่ ทำยังไงทำให้ประเทศไทยกลับมามีเกียรติภูมิที่ยิ่งใหญ่ เป็นหนึ่งในอาเซียนเนี่ย มีคนรุ่นใหม่จะทำได้ไหมครับ ความหวังของเรา
โอเคเราอาจจะฝากความหวังไว้กับฝ่ายการเมือง
อืม
ว่าเราจะเป็นผู้นำที่มีความรู้ความสามารถมีความเสียสละ นะครับและสามารถนำพาประเทศผ่าวิกฤตได้ แนวคิดแบบนี้ก็เป็นแนวคิดหนึ่งก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะ ของการการพัฒนาประเทศนะครับแต่ว่า จริงๆของมันนะคือถ้าเป็นถ้าเป็นแผนที่ทั่วโลกเขาใช้กันก็คือใช้เขาใช้การศึกษา ในอดีตนะ
ใช่ครับ
เขาก็จะเปลี่ยนการศึกษาก่อนเลยนะครับ
ใช่
ลงทุนด้านการศึกษา แล้วก็ทำให้โครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยน นะครับแล้วเมื่อการศึกษาเนี่ยก็คือทรัพยากรมนุษย์เนี่ยพอทรัพยากรมนุษย์เนี่ยมันถูกพัฒนาเป็นพิกัดแล้วเนี่ย สิ่งที่มนุษย์หรือประชากรในประเทศนั้นเนี่ยจะทำการผลิต หรือจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ยเขามันมันจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับในขณะที่ถ้าสมมติเรามีผู้นำที่เก่งมาคนหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องการศึกษาเราอยู่ในประชาอยู่ในประเทศที่ ที่ประชาชนเนี่ยไม่ได้มี มีศักยภาพ เอาสมมติว่าเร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 าไปจิ้มใครสักคนหนึ่งบนโลกใบนี้มาที่ว่าเป็นผู้นำที่เก่ง
อืม
นะครับแล้วก็เอามาเอามาสมมตินะสมมติอันนี้ตัวอย่างสมมติแล้วก็เอามาเป็นนายกรัฐมนตรี คำถามผมก็คือว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนไหม
ก็ขึ้นอยู่กับคนในประเทศ
มันก็ มันก็อาจจะเปลี่ยนบ้างแต่ว่ารับประกันเลยว่ามันจะไม่เปลี่ยนในแบบที่คิดว่ามันจะเปลี่ยน ที่ผู้นำคือ
ใช่
ผู้นำเนี่ยถ้าผู้นำมันเลือกมาจากคนในประเทศอ่ะผ่านแต่ว่าประเทศเรามันไม่ได้เลือกจากคนเท่านั้นนะมันมันเลือกจากระบบที่มันมันบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอ่ะมันเลยทำให้กระบวนการ ได้มาเป็นผู้นำเนี่ยมัน มันไม่ไม่ถูกต้องอ่ะมันมันไม่มีประสิทธิภาพพอเพียงพอเพราะเราคัดผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นจริงๆออกจากออกจากสนามแล้วก็ไปนั่งอยู่ข้างๆหรือไปชักใยอยู่ข้างๆเราคัดคนพวกนี้ออกไปหมดเลยแทนที่แทนที่เราจะให้คนพวกนี้เนี่ยหากผ่านผ่านกระบวนการฉันทามติประชาชนให้เขาอยู่ในสนามอยู่ในเกมนะครับแล้วก็ให้เราเล่นเต็มที่ไม่ต้องมานั่งตีความมันต้องเสียเวลาสองสามท่อนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันทำให้การสื่อสารเนี่ยมันไม่เคลียร์อย่างเอากรณีคุณทักษิณเนี่ยใครๆก็มองออกว่าคุณเป็นผู้นำที่แท้จริงอ่ะ
อืม อืม
อย่างเช่นล่าสุดที่ออกมา ออกมาพูดเนี่ยเราก็เห็นเลยว่าแกแกเริ่มไม่เหนียมแล้วอะ
อืม
แกแกไม่ได้พูดในลักษณะที่เรียกว่าเป็นพ่อลูกอยู่บ้านเดียวกันก็เลยต้องคุยกันก็เลยได้คุยเยอะหน่อยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนี้นะมาขอการปรึกษาแต่มัน
<chuckles> อืม อืม
วันนี้เดินเข้าบ้านพิษณุโลกก็เห็นได้ชัดว่า
อืม
ชัดเจนนะครับว่าเป็นการเข้าไปสั่งการ
อืม
แต่ว่า คนอย่างคุณทักษิณคนอย่างคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่ออะไรพวกนี้คุณพิธาเนี่ย
อืม
เขาถูกกันออกไปทั้งทั้งที่เราก็เห็นว่าคนพวกนี้เป็นคนที่มีความสามารถคุณจะชอบไม่ชอบนั้นเรื่องนึงแต่ว่าเขาควรที่จะอยู่ในสนามและเล่นเป็นผู้เล่นตัวจริงเราจะได้เห็นว่าเขาคิดอ่านของเรายังไง
อืม อืม อืม
ตอนนี้ก็เราก็มานั่งเห็นตัวแทนเป็นหุ่นฟางมามาเล่นให้เราดูอะไรเงี้ยเราไปไปนั่งตีความจากหุ่นฟางอีกทีนึงอะไรเงี้ยมัน มันเลอะเทอะครับมันทำให้เรื่องนี้มันยากขึ้นไป กติกากฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับระบบราชการบุคคลที่อยู่ในองค์กรอิสระอะไรทั้งหลาย คือระบบนิเวศเรานี่เน่าไปหมดแล้วมันอาการหนักกว่ายิ่งกว่าตอนสมัยสมัยหลังปี สี่สิบ ปีหลังปี สี่สิบ มันมีแค่วิกฤตเศรษฐกิจแต่ว่ารัฐธรรมนูญมันยังแข็งแรงมากกติกาผู้คนความขัดแย้งภายในประเทศมันต่ำ เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบนี้ครับ
บก. กำลังจะบอกผมว่า ตอนนี้เรา ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างในลักษณะของการปกครองที่เป็นลักษณะของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนาะ ที่ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้ เอ่อ โอกาสของคนรุ่นใหม่ ๆ เข้ามาทำงาน
ผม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 ไม่ได้ติดเรื่องคนรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ที่ผมพูดตรงๆผมอาจจะไม่ ไม่ไม่สรุปขนาดนั้นถึงแม้ว่าใจอะผมผมอาจจะ
ครับ
อยากจะให้มีพื้นที่คนรุ่นใหม่มากขึ้นแต่ผมคิดว่า การเมืองมันเป็นเรื่องของคนทุกคนแต่ปัญหาของมันคือกติกาเนี่ย
ครับ
หรือเป้าหมายจริงๆเนี่ยคือ กติกาและเป้าหมายที่มันจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องเรื่องประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เป็นประชาธิปไตยปุ๊บเนี่ยมันจะมีโรคแทรกซ้อนแล้วมันจะป่วยระยะยาวมันจะเป็นแบบนี้ การที่เราอยู่ในภาวะที่ไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่นานมากๆเนี่ยในรอบ ยี่สิบ ปีนั้นเนี่ยมันทำให้ ระบบนิเวศเรานี่มันเฉามากนะคนที่จะเข้ามาแก้ปัญหานี่มันทำทำด้วยความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยอย่างแบบแสนสาหัสเหมือนอาจารย์ชัชชาติอย่างเงี้ย เรากทมมันเละตุ้มเป๊ะไม่จะพูดยังไงอ่ะ
ครับ ใช่
ทั้งๆที่แกมีความมุ่งมั่นที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอ่ะแต่เวลาทำอ่ะก็ทำ ทำได้เท่าที่ทำได้เราเห็นเลยว่ามันติดระบบราชการเต็มไปเต็มไปหมดเลยทั้งๆที่แกอยากจะทำนะแต่ก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ดูสิดังนั้นถ้าเราได้คนเก่งมาก็ยังไม่พอนะเราต้องรื้อไอ้พวกระบบพวกนี้ด้วยครับ
อืม อืม ครับ ก็ถ้า ถ้ามองใน ในมุมมองผมนะ ผมในฐานะคน Baby Boomer เนาะ ซึ่งผมก็เจอคนรุ่นเดียวกับผมเยอะมากเลยอะ เขาก็มีทัศนคติอย่างที่บก.พูดนะเนาะเขาก็ยังคิดว่าโครงสร้างมันดีอยู่แล้วเฮ้ยดีอยู่แล้วคนรุ่นใหม่อ่ะมันเกินไปมันเกินไปอย่างเงี้ยเราฟังเราก็บอกเฮ้ย คุณจะไม่พัฒนาเชียวเหรอชีวิตคุณเนี่ยจะบอกว่าดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนี่ยจะอนุรักษ์ไปถึงไหนจะมีคนกลุ่มนี้มากมายมากมายจริงๆในประเทศไทยแต่ผมไม่โทษเขานะเพราะว่าเขาถูกสั่งสอนมาในระบบเดิมที่ที่มันมันเป็นระบบเนี้ยเราก็อยู่ในระบบเนี้ย ซึ่งผมก็ต่อต้านมาตั้งแต่เด็กเนาะตอนจนจนถึงปัจจุบันนี้ยังรู้สึกว่าระบบมันไม่ดีตอนนี้เราเราก็คิดว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงขนาดนี้อยากให้บก.วิเคราะห์นิดหนึ่งว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันคงจะต้องล้างใหม่หมดเลยหรือว่ายังไงครับวิธีการ
คืออันดับแรกก่อนเนี่ยในทางจิตวิญญาณเนาะรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นสัญญาประชาคม มันเป็นข้อตกลงร่วมกันของคนทั้งชาติที่อยู่ภายใต้นั้นนะตกลงร่วมว่าเราจะยอมรับ สัญญาประชาคมเราจะยอมรับสิ่งนี้เราจะยอมให้ว่าใครคือคนที่จะ มามีอำนาจ เรายอมให้ว่าใครจะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ นะครับเรายอมว่าจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนสนับสนุนและประชาชนยอมจะจำกัดสิทธิเสรีภาพภายใต้ การการอยู่ร่วมกันแบบนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยมันจึง มันจะต้องทำให้ตัวสัญญาประชาคมเนี่ยมันมี มันมีความศักดิ์สิทธิ์ครับ และความศักดิ์สิทธิ์นี้เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่ประชาชนเนี่ยสถาปนาไอ้รัฐธรรมนูญนี้ด้วยตัวเองครับ การที่เรารับรัฐธรรมนูญถึงแม้ว่าจะผ่านกระบวนการประชามติแต่ว่ามันเป็นการผ่านกระบวนการประชามติในกระบวนการหรือที่มาที่ไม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 ่เป็นประชาธิปไตย ดังนั้นเนี่ยมันจะต้อง ต้องเหมือนตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญปีสามสี่อะฮะที่ไปแก้เอาตอนปีสามแปดอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปเริ่มต้นแก้ปีสามแปดแล้วสุดท้ายก็ไปจบกันที่รัฐธรรมนูญสี่สิบ คือมันต้องทำให้กระบวนการนี้เป็นกระบวนการร่วมและเป็นกระบวนการใหญ่ ของประเทศ นะครับพอทำได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเนื่องจากมันมันเป็นทำร่วมกันของคนทั้งชาตินะเนื้อหาในนั้นเนี่ยมันจะได้มีการออกแบบกันใหม่อีกที และถ้ามันออกแบบใหม่เนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ควรจะ set zero พวกองค์กรอิสระอะไรทั้งหลายที่ มีคนไปฝากไว้อยู่เต็มไปหมดเนี่ยออกไป นะครับไปเริ่มต้นกันใหม่สรรหาคนมาใหม่ไม่งั้นไม่มันเสียเวลาครับ
ก็เป็นสิ่งที่เป็นความหมายที่ชัดเจนนะฮะ บก.ได้บอกชัดเจนเลยว่านิยามของรัฐธรรมนูญคืออะไรแต่อยากจะให้บก.วิเคราะห์ต่อว่ามันจะแก้ได้สำเร็จไหม ในอนาคตสักกี่ปีหรือว่ามีโอกาสเท่าไหร่
โอ้โห ผมนึกไม่ออกเลยฮะผมนึกไม่ออก
<laughs> นึกไม่ออกเลย
ในระดับที่ผมผมอยากจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญมันผ่านกระบวนการขนาดนี้ ไม่เท่าไม่นึกไม่ออกแต่ว่าอย่างไรก็ตาม มันจะเป็นปม เป็นตัวที่ดึงดูดให้คนเนี่ยมองเห็นปัญหานี้ ถามว่าไหมเสียเวลาไหมเสียเวลา นะครับแต่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้ฮะมันก็จะกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยได้คิดถึงมัน มองถึงมันเห็นคุณค่ามัน และเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เมื่อรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาสำเร็จเนี่ยไอ้รัฐธรรมนูญชุดนั้นเนี่ยมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ ลองนึกถึงรัฐธรรมนูญในสหรัฐอเมริกาเลย
อืม
โอ้โหมันหรือในฝรั่งเศสหรืออะไรเงี้ยมัน
อืม เก่ามากเก่ามาก อืม
มันมันผ่านการต่อสู้มัน
ทีนี้ อืม
มันมันสู้กันจนจนจนเห็นว่าสิ่งนี้มันจะต้องปกป้องนะฮะ
อืม
ครับ
คราวนี้เรามองเกมการเมืองในลักษณะที่ว่า รัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย บก. คิดว่าในการที่จะมีการเลือกตั้ง หรือจะลาออก หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะการโหวตนายกคนใหม่เนี่ย ในการวิเคราะห์อนาคตปีเนี้ยหรือปีหน้าเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงยังไงครับ มีใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ หรือว่า เอ่อ นายกทักษิณจะพยายามจะดึงให้มันจนจบเกมในรัฐบาลชุดนี้ยังไงครับ
คือมันหลาย solution มากเลยครับเอาเริ่มต้นตั้งแต่ว่าสมมุติว่า อำนาจยังยังอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่
ครับ
สมมุติยังเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนตัว หรืออาจจะไม่เปลี่ยนตัวศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ผิดอะไรเงี้ยนะกลับมา
อืม อืม
ภารกิจของเพื่อไทยเนี่ย สิ่งที่ภารกิจเพื่อไทยทำเนี่ยจะต้องทำสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเนี่ยเขาจะต้องสร้างผลงานในระยะเวลาอันสั้น
ครับ
เพราะว่ากระแสความนิยมของพรรคเพื่อไทยในรัฐบาลเพื่อไทยในปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะไม่เหลือเลย นะครับ
อืม
สองปีผ่านมาเนี่ยผลงาน มีน้อยมากอาจจะมีแต่ว่ามี
อืม
มีไม่ไม่สมศักดิ์ศรี
อืม
นะครับหรือสมความคาดหวังของประชาชน อันดับที่สองเนี่ยเขาจะต้องจัดการกับพรรคภูมิใจไทย ให้ได้
ครับ
เพราะว่าเรื่องพรรคภูมิใจไทยหรือแม้แต่การสร้างกระแสนิยมในในในรัฐบาล มันไปเซิร์ฟกับการที่ พรรคเพื่อไทยมีเป้าหมายที่จะกลับเข้ามาหลังการเลือกตั้งและเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล มัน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 กำลังเข้าสู่ช่วงปลาย หรือช่วงช่วงขึ้นของรัฐบาลซึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าตอนนี้คงคงไปไม่ถึงสี่ปีอะแต่ว่า เขาต้องคิดเรื่องการเลือกตั้งแล้วและเพื่อไทยเนี่ยเขาจะต้องสู้เวลาเลือกตั้งเขาต้องสู้กับปีกซ้ายพรรคปีกซ้ายกับพรรคปีกขวาใช่ไหมพรรคปีกซ้ายก็สู้กับพรรคประชาชนซึ่ง พรรคประชาชนเนี่ยมาพร้อมกระแส
อืม
จะจะบอกว่ากระแสนิยมไม่ได้ดีขึ้นไม่มีอะไรไปแก้ฝ่ายค้านใช่แต่ว่า ฝ่ายรัฐบาลอ่ะมันไม่มีกระแสเลย
อืม
นะครับมันไม่มีกระแสเพราะเพราะไม่มีกระแสเลยโอกาสที่เสียงจะไปลองเอาเอาพรรคใหม่วะยังไง พรรคพรรคใหม่ก็อาจจะฝ่ายค้านอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นหรืออาจจะโดดเด่นในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านแต่ว่า เขาก็จะไปโหวตให้และโอกาสที่ฝ่ายค้านจะได้เสียงจากตรงนี้ก็จะสูงมาก พรรคเพื่อไทยจะไปแข่งกระแสกับ
อืม
กับพรรคประชาชนเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในในเรื่องของกระแสนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยพอมันดูพรรคการเมืองฝ่ายขวาเนี่ย
อืม
ก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก่อนจะเกิดเหตุการณ์การโกงสวการการเข้าสู่กรอบสวกับการ กับประเด็นเรื่องเรื่องการถอดตัวออกจากรัฐบาลนะ
อืม
performance ของพรรคภูมิใจไทยนี่ทำได้ดีนะ
อืม
ในการเลือกตั้งซ่อมในการเลือกตั้งผู้นำท้องถิ่นอะไรเงี้ย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย ซึ่งซึ่งซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องที่พรรค เพื่อไทยพยายามที่จะดึงเอา เอากระทรวงมหาดไทยเนี่ยกลับมาอยู่ที่พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ย
อืม
อันนี้มันสะท้อนว่ามันเป็นการมองไปถึงการเลือกตั้ง และทันทีที่มีการเปลี่ยน
อืม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เราจะเห็นเลยว่า โรดแมพที่วางกันไว้เนี่ยมันไม่ได้ถูกคิดอ่านหลังจากที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยถอนตัวออกไป ตัวละครทั้งหลายที่ว่าจะย้ายใครเป็นไหนอะไรยังไงเนี่ยมัน
อืม
เขามีกันครบแล้วเขาคิดมาก่อนนั้นนานพอสมควรแล้วดังนั้นเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่การที่พรรคภูมิใจไทยมาถอนตัวออกไปในความเห็นผมนะผมคิดว่า แผนจริงๆเนี่ยคือเขาต้องการบทขยี้พรรคภูมิใจไทยเพื่อที่จะให้การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย พรรคภูมิใจไทยไม่อยู่ในสภาพที่สามารถแข่งขันหรือเป็นผู้ต่อสู้กับ กับพรรคเพื่อไทยได้ ดังนั้นเนี่ย หากพรรคเพื่อไทยกลับมาบริหารประเทศหลังจากคำสั่งศาลในออกในลักษณะใดก็แล้วแต่ พรรคเพื่อไทยมีภารกิจที่ต้องกำจัด หรือเดินเครื่อง นะครับเล่นในทุกประเด็น เขากระโดงหัวสวทุกคดีที่เกี่ยวข้องอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืม
ที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้ไปวางโครงสร้างสร้างอิทธิพลหรือผลประโยชน์ใดๆที่พรรคภูมิใจมีอยู่เนี่ยเขาก็จะเข้าไปรื้อบทขยี้ทำลายกัน ครับ
ฉะนั้นนายกที่จะได้การโหวตเนี่ย โอกาสที่จะเป็น เอ่อ ท่านชัยเกษมสูงมากไหมครับ? ผมไม่คิดว่าอุ๊งอิ๊งจะมา ชัยเกษมมาแน่นอน อันนี้เราฟันธงอย่างงี้ก่อนนะ ชัยเกษมน่าจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้ว
ใช่ผมผมผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่สุดก็คือคุณชัยเกษม
อืม อืม ถ้าอย่างงั้นชัยเกษมเขาก็ต้องมี ต้องมี เขาเรียกว่าสิ่งที่ สิ่งที่มีประโยชน์กับพรรคเพื่อไทย คือฟื้นฟูนโยบายต่าง ๆ แล้วก็กำจัดภูมิใจไทย อย่างงี้ใช่ไหมครับ? อา โอ
ใช่ครับผมผมผมคิดว่าการจัดการกับถ้าเราฟังคุณทักษิณพูดถึงคดีหัวสวหรือโกงสว
อืม ครับ
เขาไม่มีความ กังวลอะไรเรื่องนี้นะ
อืม
คือหมายความว่าต้องจัดการเป็นเรื่องที่ต้องจัดการแน่นอน
อือ ๆ ๆ
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การมีอยู่ของสวแต่ว่ามันคือบทบาทของสวในการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
อืม
ดังนั้นน่ะมันไม่มีใครยอมให้ให้สวกลุ่มนี้เข้าไปชี้หรือเลือกคนที่จะไปนั่งในองค์กรอิสระจำนวนมากได้เพราะว่า หากเขาสามเป็นคนเลือกเข้าไปได้ปุ๊บอะ ดุลเกมการกติกาทั้งหมดจะถูกกำหนดโดยโดยคนกลุ่มนี้ครับ มันมันไม่มีนักพรรคการเมืองไหนยอมรับได้ยกเว้นพรรคที่ที่มีความใกล้ชิดครับ
ครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเห็นตอนนี้ก็คือว่าท่านชัยเกษมจะเป็นคนเป็นนายกคนใหม่แล้วก็โอกาสที่อนุทินมาแข่งผมก็ยากนะฮะฉะนั้นฉะนั้นพรรคประชาชนซึ่งเป็นทางเลือกที่อีกทางหนึ่งเนี่ย ทำไมพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยไม่มาคุยกันดีๆแล้วก็อย่างน้อยมันต้องมีอีกพรรคหนึ่งอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่ทางพรรคเพื่อไทยจะเป็นหนึ่งเดียวฉะนั้นไม่มีทางเลือกที่พรรคเพื่อไทยต้องมองเกมเขาว่าเขาไม่เลือกภูมิใจไทยละ
ถ้าเป็นเกมการเมืองโดยปกติต้องคุยกันแล้วครับ
อืม
จริงๆต้องคุยกันแล้วแต่ว่าเราก็ย้อนกลับไปที่คำพูดของของคุณทักษิณอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ว่าด้วยเรื่องสีแดงกับสีส้มบวกกันมันเป็นสีแสดใช่ไหมมันก็จะแรงเกินไป
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วเราเห็นชัดเจนว่า positioning ของพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ที่เขาพยายามที่จะปักธงนั้นเนี่ยเขาคือพรรคที่มีระยะห่างกับพรรคประชาชนอย่างเห็นได้ชัด แล้วถ้าสามารถกำจัดพรรคภูมิใจไทยไปได้แล้วอ่ะ
อืม
เขาก็คือพรรคในปีกที่ออกไปทางกลางขวาเนี่ย
อืม
ชัดเจน
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็พยายามที่จะมีระยะห่าง ห่างที่ว่านี้ก็คือไม่มีทางที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล ได้
<chuckles>
แม้ว่าคณิตศาสตร์จะได้แล้วแล้วก็ไม่มีไม่มีเรื่องสวจะต้องมาโหวต แต่ว่าเนื่องจาก positioning ทางการเมืองของเขาเนี่ยเป็นแบบนั้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการเมืองไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันต้องคุยกัน เพียงแต่ว่าเวลามันคุยกันก็อาจจะคุยในเงื่อนไขที่มีการต่อรองกัน นะครับพรรค พรรคประชาชนก็เป็นพรรคที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่นะ ในการที่จะผลักดันยอมที่จะยกมือแล้วก็ร่วมกับยกมือให้รัฐบาลนะหากมีประเด็นร่วมกันซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นการเมืองที่น่าสนใจมากๆ พอแถลงการของพรรคประชาชนออกมา ว่าพร้อมที่จะยกมือให้ผ่าวิกฤตอะไร มันก็ทำให้เสียง ที่หรือจินตนาการที่คิดว่าจะเกิดนายกคนกลางเกิดรัฐบาลแห่งชาติอะไรเนี่ยมันมันกระแสนั้นเบาไปเลยหรือกระแสม็อบนี่เบาไปมากๆครับ
บก.สามารถจะวิเคราะห์ได้ไหมครับว่าวัตถุประสงค์ของท่านนายกทักษิณที่ท่านมาพูดตอนเนี้ยพูดเยอะแยะอย่างเงี้ย จริงๆแล้วคืออะไรคือหมายว่าท่านจะไปทางไหนผมฟังแล้วเหมือนกับว่า ภูมิใจไทยก็ไม่เอาสีส้มก็ไม่เอาไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาแล้วตัวเองมีหนึ่งร้อยสี่สิบเสียงอ่ะ มันแล้วเที่ยวหน้าผมว่าร้อยเสียงก็เก่งแล้วไม่ไปร้อยอ่ะห้าสิบก็เก่งแล้วนะแล้วไอ้ห้าสิบเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นรัฐบาลเนี่ย ผมว่าฝันไปอ่ะผมก็เลยผมพูดคำว่าละเมออ่ะ <chuckles> ผมบอกว่าเฮ้ยฝันไม่พอยังละเมอมาอีกนะว่าตัวเองจะชนะซึ่งใครกันในโลกใครในประเทศไทยก็รู้บก.ก็รู้ว่าพรรคเพื่อไทยผมไปฟังคนรอบข้างเนี่ยสมัยก่อนยังมีคนเชียร์นะเดี๋ยวนี้คนเชียร์หายหมดเลยอันนี้สิ่งที่บก.ต้องบอกผมว่า ท่านนายกทักษิณท่านมีโรดแมพจะไปยังไงรัฐบาลหน้าหรือรัฐบาลนี้
เพื่อไทยนี่ยุบสภาตอนนี้ไม่ได้เลยครับ
ครับ
ยุบสภาท่ามกลาง ต้องแข่งขันกับพรรคประชาชนแล้วก็แข่งกับภูมิใจไทยตอนนี้เพื่อไทยแข่งไม่ได้ เขาต้องจัดการกับพรรคภูมิใจไทยก่อนดังนั้นเนี่ยเขาอยู่ต่อแน่นอน ส่วนที่บอกว่าเสียงไม่พอเนี่ยเราก็ดูปรากฏการณ์ดีๆสองสามปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ที่หนึ่งเนี่ยมีการโหวตตอนที่ถอนร่าง Entertainment Complex ใช่ไหมครับ
ครับ
มีสสของพรรคภูมิใจไทยสามคนเนี่ยโหวตสวนมติพรรคมา
อ๋อ อ๋อ
นะนี่อันที่หนึ่งนะ อันที่สองเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยมีโอกาสโหวตให้นะ
อืม
กรณีคุณชัยเกษมเนี่ยมีโอกาสมากๆนะคุณชัยเกษมเนี่ยในมุมมองของปีกฝ่ายของพรรคประชาชนเนี่ยเขามองว่าคุณชัยเกษมเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับได้นะ
อืม
เออเขาเขาเขายอมรับตัวบุคคลได้เออ
จริง อืม
ดังนั้นน่ะการซื้อเวลาตอนนี้เป็นเพื่อไทยเนี่ยทำอย่างเดียวคือซื้อเวลาเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ถ้าลงตอนนี้จบ
อืม ฉะนั้นเกมนี้เห็นชัด ๆ เลยว่าจะยืดออกไปอย่างน้อย หนึ่ง ปีกว่า หนึ่ง ปีนะ เอา หนึ่ง ปี หกเดือนเป็นไปไม่ได้นะ
ครับ
ฉะนั้นเพื่อไทยไม่ยอม เพื่อไทยต้องมีเวลาในการหา หาคะแนนเสียงใหม่ เริ่มใหม่ ตอนนี้ท่านชัยเกษมผมได้ฟังสัมภาษณ์หลายครั้งนะ ผมก็รู้สึกว่าท่านก็โอเคอะ มัน มันเป็นสิ่งที่ดีเหมาะสมมาก คนนี้เลือกมาได้ดี ผมว่านายกทักษิณก็เก่งนะ ที่เลือกเบอร์ สาม มาเป็นชัยเกษม เพราะว่ายอมรับได้กับหลายฝ่าย ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อไทยแท้ ๆ แบบ โอ้โฮ ฟังคำสั่งอย่างเดียว มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปได้
คุณธนีคุณธนีต้องฟังที่คุณชัยเกษมพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้นานแล้วว่าจริงๆเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่แท้จริง
ครับ ครับ ครับ
การใส่ชื่อคุณชัยเกษมลงไปเนี่ยเป็นการให้ ให้เกียรติครับ ไม่ใช่ตัวเลือกจริงๆ
ครับ
ไม่ใช่เลย ไม่ใช่ตัวเลือกที่แท้จริง
อืม อืม แต่ก็เป็นคนดี เป็นคนดีพอจะเลือกได้ใช่ไหมครับ หมายว่ามั่นใจกว่า
ใช่ใช่
ผมว่ายังดีกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะเลยนะ <chuckles> สำหรับความรู้สึกผม ก็ประสบการณ์อะไรก็
ต้องดูต้อง
แล้วเก่งกฎหมายเนี่ยผมว่า <tsk> เป็นเรื่องสำคัญมากตอนเนี้ย เพราะสู้กับกฎหมายทั้งนั้นเลย ฉะนั้นการเป็นอัยการเนี่ย โอ้โฮ มันช่วยได้เยอะมากเลย แล้วคนเป็นอัยการนะ เข้มเรื่องกฎหมายมากกว่าใครในทั้งสิ้นในประเทศไทยแล้วกัน <chuckles> ฉะนั้นเขาก็คิดว่าความเสี่ยงเรื่องกฎหมายจะไม่มี ผมถามต่อไปเลยครับ บก. คิดว่าถ้าอย่างงั้นชัยเกษมอยู่อีกปีหนึ่ง สมมุติว่าอยู่อีกปีหนึ่ง แล้วพรรคเพื่อไทยฟื้นฟูขึ้นมา ก็ต้องไปแข่งอยู่ดี คราวนี้แข่งก็ต้องแข่งกับน้ำเงินกับส้มอยู่ดี แล้วจะชนะเหรอครับ?
ให้ให้ดูสถานะของพรรคภูมิใจไทยหลังจากเป็นฝ่ายค้าน
อืม
ผมคิดว่าแผน ทะลวงอ่ะ คือคุณธานีดูพรรคการเมืองใน ในในการหลังการเลือกตั้งรอบนี้นะ ดูอย่างพรรคประชาธิปัตย์ที่ว่ามีภูมิหลังแข็งๆเนี่ยยังมีผู้เฒ่าอยู่ สามสี่ คนนะ
อืม ๆ
ถูกยึดพรรคอ่ะเรียกว่าถูกยึดพรรคก็
อืม อือ ๆ
มาสนับสนุนนะ
อืม
พรรคประชาพลังประชารัฐเราก็เห็นใช่ไหมครับว่าแตกเป็นเสียงครึ่งหนึ่ง
อือ ๆๆแตกแล้ว อืม
ไทยรวมไทยสร้างชาติตอนนี้ก็
แตก
แหลก นะครับพรรคคุณหญิงหน่อยก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับไม่เหลือเลย นะครับ
<chuckles> ศูนย์
คือ
อืม
คือสถานการณ์ของพรรคการเมืองหลัง หลังการเลือกตั้งหกหกเนี่ยมันมีความ มีความยุ่ยฮะ ความไม่เกาะกัน ความไม่เป็นไปตามที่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 เราคิดว่ามันจะเป็นเอกภาพ และหรือแม้แต่การที่มีสสพรรคภูมิใจไทยโหวตสามคนหรือแม้เราจะเห็นแค่สามคนในตอนนี้
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งอาจจะรวมไปถึงสสของพรรคประชาชนบางคนด้วยนะ
อืมๆ
ในอนาคต
ๆมีโอกาส
ที่อาจจะเกิด ออกจากขั้วไปอยู่ในอีกอีกขั้วหนึ่ง
อืม อืม
ตามมาได้ทั้งหมดดังนั้นพรรคพรรคภูมิใจไทย หลังจากนี้ต้องดูว่า มันมีความพยายามใดๆหรือมีแรงดูดใดๆที่ทำให้สมาชิกของพรรคภูมิใจไทยเนี่ย ย้ายข้างเห็นชะตากรรมสมมติว่าพรรคเพื่อไทยสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับแล้วก็อยู่ต่ออีกปีหนึ่งลองคิดถึงปีหนึ่งที่ผ่านมาอีกปีหนึ่งเนี่ย
อืม
สถานการณ์ของพรรคภูมิใจไทยจะอยู่ในอยู่ในสภาพไหนเพราะว่าโฟกัสของเขาอ่ะเขาล็อกเป้าภูมิใจไทยใช่ไหมครับ
อืม ใช่
ดังนั้นกระบวนการทางกฎหมายอะไรที่มันมีกันมาอยู่ก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะมันจะเดินหน้ากวาดล้างกันแบบเรียกว่าจนผู้คนตัวหลักๆในภูมิใจไทยย่อยยับเลยครับ
อืม อืม อืม
และก็บรรดาข้าราชการที่อยู่ตามกระทรวงต่างๆที่เป็นฐานที่ภูมิใจไทยจัดวางไว้ก็จะถูกรื้อทั้งหมดครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร